สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เข้าสวนยามมื้อเช้าค่ะ ฝนตก เมื่อคืนนี่ฝนตก บุ๋มบ่คิดว่าฝนจะตก ไผบอกมันร้อนหลาย มื้อวานนี่ร้อนจน 37 38 องศาค่ะ ร้อนคักอีหลี บุ๋มยามมื้อเช้าค่ะ บุ๋มเอาบักหุ่ง บักหุ่งเรดเลดี้ค่ะ เรดเลดี้ ไทยเรดเลดี้ บักหุ่งบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ บักหุ่งที่เพิ่นกินสุกกันน่ะ เอามาตากแดดค่ะ เพราะว่าอากาศมันจักจั่งใดดอก บอกบ่ถูกค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ อากาศต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ปลูกบักหุ่งอยู่ต่างประเทศเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิรอดเนาะค่ะ บุ๋มก็พยายามเบิ่งสภาพอากาศ อุณหภูมิเนาะค่ะ เพราะว่าบุ๋มบ่มีกรีนเฮาส์เนาะ บุ๋มบ่มีกรีนเฮาส์ อยู่นี่มันร้อนค่ะ อากาศมันร้อน ค่อนข้างที่จะร้อนคัก แล้วก็ยามหนาวก็หนาวพอสมควร บ่มีหิมะค่ะ รัฐบุ๋มบ่มีหิมะ มีแต่อากาศหนาวเย็นแล้วก็ฝนตกมาพร้อมกัน บักหุ่งจักสิรอดบ่รอดเด้อปีนี้ ก็พยายามค่ะ พยายามดูแลเขา เอาเขาไปไว้ตรงที่อุณหภูมิอุ่นๆค่ะ แต่ต้นบักหุ่งอยู่นี่บุ๋มก็หลายอยู่ หลายอยู่ค่ะ เนี่ย อันนี้จั่งใดจั่งสิดูแลกันผ่านหนาวไปได้นี่ ก็พยายามยกออกแดดให้ ก็สังเกตว่ามื้อใดแดดจัดๆน่ะ ก็ยกเข้าฮ่ม มื้อใดครึ้มๆ ก็ยกมาออกแดดค่ะ นี่ อันนี้เพิ่งจะกล้าได้จักมื้อเองเนาะ ได้จัก บ่แม่นได้เดือนหนึ่งแล้วบ่ค่ะ นี่ล่ะต้นเดือนหนึ่งได้ส่ำนี่ล่ะ หลังจากที่แยกลงกระถางเนี่ยค่ะ มันเหลือค่ะ มันเกิดมาบางทีเฮาหว่านไว้หม่องใดจั่งซี้ ยามบุ๋มย่างเลาะสวนบุ๋มเห็นขึ้นมาจั่งซี้ บุ๋มก็ไปจิ้มออกมาใส่ในกระถางไว้ค่ะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิงอกหม่องใดแหน่เนาะ หว่านๆ หว่านๆไป หว่านไปมันเหลือ เนี่ยเห็นบ่ต้นนี่ ต้นนี้ก็ปลูกตั้งแต่พุ้นล่ะค่ะ ปีกายพุ้นเด้นี่ กระถางนี่ เพราะว่าบุ๋มหาหม่องลงอยู่ค่ะ ปลูกไว้ถ้าทดแทนค่ะ ว่าต้นใดที่เขาบ่เกิดหมาก บ่เกิดผล เผลอๆน่ะสองต้นทางนั้น เผลอๆสองต้นทางพู้นที่บ่จับหมากจับหน่วยจักเทื่อน่ะ จะได้รื้อออก แล้วก็จะเอาซุมนี้ไปลงใหม่ จักจะลงบ่ลงดอก สิพักดินไว้ปลูกแนวอื่นไป หม่องนี้ก็สิไปหาหม่องปลูกหม่องใหม่ให้เขาค่ะ ยามมื้อเช้า โอ้ย มื้อคืน มื้อวานนี่ร้อนคัก เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งบักพริก บักพริกเลมอน บักพริกเลมอนเด้อค่ะ พริกเลมอน พริกเปรูแหม พริกประเทศเปรู พริกสีเหลืองน่ะ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งก่อน นี่แหมค่ะ เผลอแป๊บเดียว ส่วนมากไปดูแลแต่พริกชนิดอื่น เพราะว่าพริกอันนี้มันก็บ่ได้ดูแลหยังหลายดอกค่ะนี่ ปลูกใส่ในอันกระถางเดียวกันกับบักพริกช่อ บัดนี้บุ๋มก็แนมเบิ่งแต่ทางนี้เนาะ ทางเทิง ข้างเทิงนี่แหมค่ะ บัดนี้ก้มลงข้างล่าง บัดนี้ พู้น พากันออกหมากย่อยยับยางอยู่ พี่น้องเอ้ย บุ๋มกล้าหลายต้นอยู่เด้ค่ะนี่ พริกอันนี้เผ็ด เผ็ดหอม หอมหอมค่ะนี่ หอม ต้องเอาไปเฮ็ดซอส หรือว่าเอาไปเฮ็ดอัน ใส่พวกตำแจ่วตำหยังนี่หอมมากเลยค่ะนี่ อยากให้ได้ปลูกกันจัง โอ้ อยากให้ได้ปลูกกันจังค่ะ บุ๋มเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้หลายอยู่ ปีกายเนี่ยบุ๋มกล้าไว้หว่างอันพู้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานั่น แดดเผาตายก็เหลืออยู่จักต้นเอง เหลือสองสามต้น พู้นต้นหนึ่งฝากกันไปทางพู้น เนี่ยค่ะ เขาจะเกิดเป็นพวงแบบนี้ล่ะ เนี่ย เวลาเขาสุกเต็มที่อะ เขาจะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองงามเนาะ ถ้าผู้ใดเคยเห็นเนาะค่ะ FC เก่าๆ เพิ่นก็จะฮู้อยู่ค่ะ เพิ่นก็จะฮู้จะเห็นอยู่ว่าพริกเลม่อนนี่ เนี่ย พู้นต้นหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นพู้นก่อน นี่ค่ะต้นหนึ่ง โอ้ ต้นนี้เพลี้ยลง นี่เห็นบ่ ถ้าอากาศเย็นฝนมา ฝนตกมื้อนี้ล่ะ เพลี้ยมาพี่น้องค่ะ นี่ล่ะสาเหตุที่บุ๋มเข้าสวนยามมื้อเช้าอะ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนี่ย นี่ค่ะ เขาจะเกิดเป็นพวงแบบนี้ ใบจั่งซี้บุ๋มก็เด็ดออกนี่ เหลืองๆ จั่งซี้ เด็ดไปให้เป็ด เป็ดเอามากินคักใบพริกนี่ หน่วยงาม ถ้าปลูกใส่ในกระสอบต่างหาก ต้นต่อต้นเนี่ย เขาจะต้นใหญ่ค่ะ แล้วต้นใหญ่ พุ่มใหญ่ เนี่ย เขาก็เพิ่งจะฟื้นคืนชีพมาคือกันล่ะนี่ เพลี้ยลงแล้วเห็นบ่ หน่วยงามอยู่ค่ะนี่ นี่ หน่วยท่อนิ้วชี้ นิ้วชี้นี่ นี่ ปุ ตุมุ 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 ติมิ พอให้ได้เก็บกินอยู่ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี่ล่ะค่ะ บุ๋มไปกันเด้อ บุ๋มเอาบักหุ่งมาให้เบิ่งซื่อๆ กับบักพริกเลม่อนค่ะ บักพริกเปรู ป๊าด เพลี้ยลง อุ้ย เพลี้ยลง เดี๋ยวไปหาแนวมาฉีดมันก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปกันเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะ บ้านเฮาคือว่าฮ้อนคักแท้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ